เปิดคลิปสิ เปิดคลิปสิ
เปิดคลิปเหรอ
ใช่
โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อ่ะ
เป็นไร สติ
ฮะ
สติสติ
โอเค
สติ
โอเค ก็วันนี้เป็นคลิปแรกของเราสองคนนะที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกนะฮะที่
คลิปแรกเหรอ
ฮะ
คลิปแรกเหรอ
คลิปแรกเป็นคลิปแรกนะฮะเดี๋ยวที่เราสองคนจะมาพูดความรู้สึกกันเมื่อวันนั้นเนาะวันที่เซอร์ไพรส์วันเกิดเนาะ เออวันนี้คลิปไม่มีอะไรมากแค่พูดเซอร์ไพรส์วันเกิด
อ๋อ วันเกิดวันที่เท่าไหร่
ฮะ
วันที่
ไม่บอกนะ
วันที่
ถ้าเก่งก็รู้เก่งก็รู้ไงเออเดี๋ยวว่าจะมาให้กิวพูดความรู้สึกหน่อยว่าเออวันนั้นอะยังไงบ้างแต่จริงมันผ่านมาหลายวันแล้วแหละแต่ก็แบบหาโอกาสถ่ายอยู่เพราะว่านางไม่ว่างนะฮะช่วงนี้นางไม่ว่างเลย
ว่างค่ะ แต่ขี้เกียจ
อย่าพูดหมดสิ เออนั่นแหละก็จะมาถ่ายกันก็อ่ะต้องพูดก่อนว่าช่วงแต่ละเดือนที่ผ่านมานี่เราก็เจออะไรมาเยอะเนาะเออเจออะไรมาเยอะหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้เรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเวลาบ้างอะไรเงี้ยเออทำให้แบบไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเลยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ทุกคนก็น่าคนที่ติดตาม
อืม
Facebook หรือ ไอ จี หรืออะไรก็แล้วแต่เราสองคนก็เห็นว่าช่วงนี้มีแต่งาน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 กันอะไรเงี้ยเออแล้วพอมาถึงวันเกิดคาดหวังเหมือนเขาคาดหวังมากว่าต้องได้ของขวัญ
ไม่ไม่ก็เคยบอกแล้วไงว่าไม่ได้คาดหวัง ก็แค่ไปกินข้าวอร่อยอร่อยด้วยกันแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อไม่ได้คาดหวังเลย
ไม่ไม่
ให้พูดใหม่
เอาจริงๆไม่ได้คาดหวัง
<laughs> อ๋อเหรอไม่ได้คาดหวังเหรอ
ก็เออ ก็แค่ไปกินข้าว แค่นั้นก็พอแล้วไง ก็ตอนนั้นที่บอกไปว่าเออไม่ได้ซีเรียสกับของขวัญขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
จริงเอา
เหรอ เออนั่นแหละก็แต่อย่างอื่นอ่ะเออแต่ว่าผมก็ได้ถ่ายคลิปนั้นมาแล้วนะเป็นคลิปที่เซอร์ไพรส์วันเกิดอีกแล้วนะที่จริง
อ๋อ
เออแต่ว่าไอปีแรกปีนั้นก็ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะนะไม่รู้คลิปมีหรือเปล่านะ <laughs> มีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะพยายามไปหาดูแล้วกันนะเออไอเดือนแรกอย่าเป็นคลิปหมูกระทะนะฮะใช่คลิปหมูกระทะคลิปหมูกระทะไง
มี มี มีมีมี
Happy birthday
อะไร อะไรเนี่ย
กูนั่งมันกันตั้งนาน ไฟแช็กกูไม่มีผลเลย
มันไม่ใช่ข้ออย่างที่เราคิดมาดู
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
เฮ้ยอ่ะจูยูอ่ะอ่ะจบแล้วจบอ่ะ
อธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
โอเคครับ อันนี้คือเอาเดียวแต่ insert
เออนั่นแหละ
insert
นั่นแหละคือคลิปของเดือนแรกปีแรกที่เซอร์ไพรส์วันเกิดนะแต่เป็นการเซอร์ไพรส์แบบว่ายังไง
ยังไงอะไออะ
คือแบบถามว่าอายไหมคืออายคือไม่คิดว่าจะทำด้วย กลางคนหมูกระทะเนี่ยเออแล้วตอนแรกแกะคิดว่าอุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยเขาคุณจะชอบอุ้ยกินกันพอเซอร์ไพรส์เท่านั้นแหละ เอ้าเออ นั่นแหละคือเอาคือเอาแบบเอาเลยอ่ะไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยอ่ะ
ไม่ก็ตื่นเต้นแต่เก็บทรงอยู่คนเยอะ
เก็บทรง โอ้
ก็หนูอายคน
เออนั่นแหละคือพอเดือนนั้นผ่านไปปุ๊บก็ก็อย่างนั้นเออซื้อเค้กให้ก้อนเดียวพอปีนี้เออปีนี้เพิ่งผ่านมันเกิดมากี่วัน
อืม โอ้
เมื่อเกิดเราเกิดเมื่อมกราใช่ไหม
อืม
มกราผ่านมาตอนนี้ก็ถ่ายเนี่ยก็จะประมาณวันที่สิบแปดกุมภาแล้วเพิ่ง
ก็เดือน
ก็เดือนก็ไม่ถึงเดือนก็ถึงประมาณ สามสี่ อาทิตย์ผ่านมาแล้วเออแต่ก็เออจริงๆก็บอกเลยว่าเดือนนี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วก็
อืม พอสมควรเลยอะ
พอสมควรก็เพราะว่าเรางานเยอะเนาะงานเยอะด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาแบบว่ามาอะไรอย่างนี้ด้วยกันเนาะ
เอาจริงๆคลิปก็ไม่ได้ลงช่องประมาณกี่เดือนแล้วอะ
โอ้ไม่พูดเลยเป็นปีแล้ว
ไม่ถึงห้าหกห้าหกเดือนได้คือแบบมีคลิปคลิปแรกที่ไปถ่ายที่มหาลัย
อ่า
เราก็ไม่ไม่มีคลิปต่อไปอีกเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบเราทำหลายช่องเกินแล้วแม่งเยอะเหลือเกินก็เลยเอาช่องนี้ไปก่อนละกันเรามาพูดถึงเรื่องอะไรเรามาพูดเรื่องวันเกิดไม่ใช่เหรอ
อืม เอาไม่รู
เออไม่ไม่รู้สักอย่างนั่นแหละก็เราอ่ะจะพูดว่าเออวันนี้กิวเกิดวันที่มกราใช่ไหม
้ อืม
แล้วคราวนี้แบบต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์ใครได้ง่ายๆเนาะถ้าแบบไม่อยากทำด้วยใจเนาะคือสองเดือนแล้วแหละเออเดือนแรกอะทำให้เออแต่เดือนที่แล้วเขาไม่ทำผมผมก็ไม่ได้อะไรนะฮะไม่ทำอะไร
อ้าพูดจะรู้สึกแย่เลย
ผิดรู้สึกผิดเหลือเกินคือพูดง่ายๆรู้สึกผิดหรือเปล่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ
เออ เอา
แต่เขาเหมือนเขาคาดหวังแต่เราไม่ได้คาดหวังไงเออ
ก็หนูไม่ได้คาดหวังไงจะบอกว่าหนูคาดหวังได้ยังไง
เฮ้ย อ๋อเราไม่ได้คาดหวัง
ไม่ไม่ได้คาดหวังเลยด้วยซ้ำ
เออนั่นแหละก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าไงก็คือแบบเออถึงไม่มีให้แต่พี่มีให้ตลอดเอออาจจะได้อาจอาจไม่ได้เยอะอาจไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาแต่ก็เออให้แหละก็ให้แหละอืมแต่ก็แบบพอมีให้แหละเออก็บอกตลอดแหละเออพี่มีให้แค่นี้นะแต่ก็เข้าใจนิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่เขาก็ไม่คงได้อะไรนะแต่แค่ต้องแต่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 ละปีมันต้องใหญ่เนาะแต่อย่างว่าล่ะเออเออช่วงเดือนนี้มันก็ก็ถามว่าใหญ่ไหมไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็เท่าที่มีอืมปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่าที่มีก็ซื้อเค้กให้ปอนด์หนึ่งเนี่ยเออซึ่งเนี่ยแหละจะเป็นคลิปที่ว่าจะเปิดให้ดูมีเหตุการณ์
อืม อืม อืม
ให้ดูว่าเป็นยังไง
ไม่อยากดูภาพวันนั้นเลย
ในวันนั้นที่ผ่านมาเนี่ยว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเนาะผมได้ให้ทีมงานผมไปตัดมาเรียบร้อย
ไม่ดูได้ไหม
ฮะ
ไม่ดูได้ไหม
ต้องดูด้วยกันต้องดูด้วยกัน
ไม่เอา
ดูด้วยกันเนาะนั่นแหละเรามีคลิปเหตุการณ์นะทุกคนเดี๋ยวเราให้เล่าให้ภาพมันเล่าดีกว่าว่าวันเกิดวันนั้นอ่ะมันเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับทุกคนงั้นเราไปดูคลิปกันเลยไปไปดูคลิปกัน
เปิดกล่องสิมันจะเปิด ยังไงเขาติด ทำอะไรดีนะเรียบร้อย ปักเร็วปักเทียนดิเอาเทียนมาปัก
ขึ้นติดติดเหี้ย
เอาไหนเทียน
เร็วเร็วเร็ว
ไปอยู่นี่
ปักที่มึงจะทำไม
เหี้ยจุดเผาหน้า
ตอนนี้เฮ้ยใครได้ขอแสงหน่อยขอแสงหน่อยครับไม่ใช่แสงเทียน
หน้ามาหน้ามาคุย
เออ เอิงมิกงั้นเราอย่าเพิ่งแกะเฮ้ย
คุยรอบเวลา เอาเอาห้าพอแล้วเอาห้าพอตรงกลางตรงกลางเออ
ตรงกลาง ตรงกลางตรงกลาง
อ่า
เอออ่ะจุดจุด
เปิดสิจุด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 
ไม่มือ
ไม่มือกูก่อนมามามา
ไม่
ไม่หนี
อ่าเลี้ยงไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาออกไหมดึงออกแล้วก็แต้มเทียนเอาเลย
เออเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเลย
ไปเลย
แกงมั่วสุมดูดบุหรี่เลย
กลาง เออมันมันมันซุ่มยาเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
เออไปไปไป
โอ้น้ำมันเทียนไอ้น้ำตาเทียนไปไปแล้วก็วางเออ
โอเค ปักเทียนโอเค
เอ้
เอาเอา
ย
ตรงนี้ไม่ใช่
เดินช้าๆลม
กวมกวมดับ อ่ะ Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
อะไรกันเนี่ย
Happy birthday, Happy birthday,
Happy
Happy birthday to us all. เป็นไง
สุมินทำดีมากลูกสุมินทำดีมากลูก
เอาเอา
อะไรอ่ะเราแข่งกันเหรอ
เอา รีบไปแว้นมาเลยนะ
อ่าดีถ่ายถ่ายได้ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป่าทิพย์เป่าทิพย์
เมื่อเช้านี้ร้องไห้เลยไม่มีอะไรให้
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ซื้อมาตอนไหนอ่ะ
เพราะเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้แหละ เมื่อกี้เลย
คุยก็เมื่อกี้เลย
ใช่ ใช่
ตังใคร
ฮะ
ตังพิเท
ตังใคร
ตังกูนี่แหละ
ตังตังวิเทตังวิเท
สุมินก็น่ามาสุมินอ่ะ
อ๋อจะมินก็น่ามาเหรอ
กูรอมันให้คุยกับมึงเนี่ยแหละ
รอซื้อ
รอซื้อ
อย่างเนียน
แหมสุขสันต์วันเกิดไม่มีอะไรให้เอาเค้กไปก่อนละกัน
ได้ได้เดี๋ยวค่อยปล้นตังค์ทีหลัง
เนี่ยเพื่อนๆมาอันนี้น้องเขตมาไม่รู้ไปไหนไม่รู้
อะไร
ได้เค้กแล้วเดี๋ยวก็ไปกินหมูกระทะกัน
อ๋อนัดในคนนี้มาด้วย
ส่วนงานก็ไม่ส่วนงานก็ไม่มีอะไรทำหรอกกูรอมึงอยู่นี่เฉย
อ๋อก็รอซื้อโอเค
โอ้โหแผนการน่ะแนบเนียน
รอพวกมึงคนจะมา
ไม่จริงๆอ่ะตังหงีตังหงีตั้งแต่อยู่บึงแก่นแล้ว
ทำไม
บอกว่าพี่ทำงานทำงานอะไรวะ
ก็ทำงานไงแต่จริงมานั่งนั่งเปิดเพลงฟัง
โอ้โห
โอเคเอาไปไปไปซูมินมาไปซูมินมาไป
จะบอกนะซูมีอยู่ในโทรศัพท์
เออ
กูว่านะ
เอาเอากันโดนด่ามาเนี่ยมาเนี่ยบิวมามามาปิดคลิปมาปิดคลิปปิดคลิป
ปีคิวอะไร เอาไปคิว
เอาถ่ายรูปมั้งเนี่ยเอา เร็วเร็วเร็วปิดคลิปหน่อยดิ
ปีคิวยังไงปีคิวอะไร
รู้สึกไงบ้างเซอร์ไพรส์วันเกิดวันนี้
รู้สึกดีกว่าปีที่แล้ว
ทำไมอ่ะโทษทีเพราะ
ก็ปีที่เราพี่เทเซอร์ไพรส์อยู่ร้านหมูกระทะไง
อ๋อเอาแล้วผีน้องไม่ต่างตรงไหนวะ
เออแล้วปีนี้ ไม่มันต่างตรงที่เอาตอนแรกก็พี่เทบอกว่าเออไม่มีเซอร์ไพรส์ไงก็เลยอ่ะก็ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อเหรอ
ก็อยู่ๆอะไร
จะร้องไห้จะร้องไห้จะร้องไห้ เอาปิดคลิปปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยปิดคลิป
ปีคิวไงอ่ะ
ลืมละสมองสมองลืมหมดแล้ว
อยากจะบอกแค่ว่ากูเหนื่อยเฮียแม่งรีบมาเนี่ย
โอเคไปเจอกัน เป็นวันเกิดใครไม่รู้วันเกิดตุ้มหานี่แหละระวัง
เดี๋ยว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 
อาจจะมีใครสักคนวันเกิดโดนเค้กโบ๊ะหน้าก็ได้ระวังตัวไว้ดี
หาเนี่ยใกล้ๆ
น่าจะเป็นวันเกิดกูแหละ
นั่นเองนะฮะเป็นคลิปที่เราถ่ายกันมานะซึ่งบอกเลยว่าวันนั้นนี่คือคิดตอนนั้นถ่ายตอนนั้นเลย <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะต้องอาถามหน่อยรู้ตอนนั้นรู้สึกยังไงตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
เอาความรู้สึกตอนไหน
เอาตอนที่แบบนั่นเลยเอาตอนนั้นเลย
ตอนที่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เออ
ตอนแรกพี่เทมบอกว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ากะว่าจะไปกินชาบูกันใช่ไหม
อืม
เออฉลองวันเกิดหนูกับเอ่อเพื่อนแต่ว่า
อืม
เราแบบว่าตอนแรกเหมือนใช้คำว่าล่อซื้อ <laughs> พี่เทพาหนูแบบว่าอยู่ๆก็พาไปบึงแก่นแบบว่าไปเที่ยวกันสองคนแล้วเหมือนพี่เทนัดกับไอ้พวกนั้นไว้ใช่ไหมแต่ว่ามันมันทำอะไรนะ
อ่า อ่า อืม น่ะพิมพ์หาเนี่ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มงี้เลยพิมพ์หาอยู่ไหนแล้วอยู่นั่นนี่แล้วอะไรเงี้ย
เออ มันไม่มาเหมือนแบบมันช้าพี่เทก็เลยเปลี่ยนแผน
มันช้าเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนอยู่นั่นเลย
ใช่พามาที่ห้องแล้วแบบก็สงสัยตลอดทางก็ถามตลอดพี่เทมีงานอะไรหรือเปล่ามีอะไรเร่งด่วนไหม
อืม ก็บอกไงมาทำงานทีซีทู
งานดีงานอะไรกูอะไร
พิมพ์งานไงก็พิมพ์งานก็กูเก๊กๆไป
กูเห็นนะว่าเปิดเพลงฟังน่ะ
เปิดเพลงไงก็รอเวลาเมื่อไหร่จะซื้อเค้กมา
<laughs> เอาก็ไหนบอกว่ามาทำงานทำงานเห็นอยู่อะไรเปิดเพลง บี ที เอส อะไรอยู่นะ
อ่ะก็ลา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 เลย
อะไรอ่ะนั่นแหละแล้วแบบว่าตอนแรกก็ตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ตอนอยู่บึงแก่นแล้วว่าทำไมถึงพากลับห้องอะฮะ
เออ อืม อืม
แล้วพี่เทแบบว่าอะไรนะอยู่ๆก็ออกจากห้องไปว่า
ฮะมีคนโทรมา
เออมีคนโทรมา
ก็บอกว่าเออมีคนโทรโทรมาแหละเออ
เออนั่นแหละแล้วพี่เทก็บอกมีคนโทรมาก็ออกไปสักแป๊บนึงแหละ
อ่า
ก็คือไปคุยกับไอ้พวกนั้น
เออแล้วแต่วันนั้นก็เอาช่วงนั้นนะทักหาสุมินพี่นั่งพิมพ์อยู่นี่แหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออทัก ทักหาเพื่อนหนูว่าแบบเออไปล่อกิวคุยโทรศัพท์หน่อยอยู่เป็นเพื่อนกิวหน่อยแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วไงติดกลับไหมล่ะ <laughs> ติดกลับเหรอ
เออ <laughs> เอาต้องถามก่อนตอนนั้นคือตังหงิดไหมไอ้ตอนนั้นเหมือนเรารู้ไหมว่าพี่เทจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดว่าพี่จะ
รู้รู้
จริงเหรอ
<laughs> จริง
อย่าทำตัวเป็นรู้ได้ไหมอ่ะแบบไม่รู้สักอย่างได้ไหม
โอ้มันมันตั้งหงิดตั้งหงิดตั้งอยู่ตั้งแต่อยู่บึงแก่นแล้วอ่ะว่าพี่เทบอกว่าไปทำงาน
นี่กูแสดงไม่เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวเพิ่งรู้ตัวเหรอ
นี่พี่แสดงไม่เหมือนนี่พี่ชอแหลไม่เก่งขนาดเลยเหรอ
ก็ไม่ไม่ใช่นักแสดงอ่ะ
โอ้โห
ก็เลยแสดงไม่เนี่ย
แสดงจบแล้ว
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีไอ้พวกไอ้พวกนี้อยู่ด้วยนะตอนแรกคิดว่าแบบเออพี่เทอาจจะมากับเขสองคนหรือเปล่าว่าหอใกล้
อืม อ่าอ่า
<laughs> ตอนแรกคิดว่าอย่างนี้แต่สุดท้ายแม่งมากันหมดเลย
เออรู้สึกไงรู้สึกไง
แล้วว่า ตกใจนิดนึงแต่ทาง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 ที่รู้อยู่แล้วอะแต่ว่า
โอ้โห แสดงว่าที่ทำมามันไม่มีประโยชน์เลยเหรอ
โอ๊ยมันโป๊ตั้งแต่อยู่บึงแก่นแล้วไหมล่ะ
ไม่โป๊ ไม่โป๊ไม่โป๊
<laughs> มันโป๊
มันไม่โป๊
มันโป๊
โป๊ยังไงวะ
โอ้โหโป๊แบบป้าเดี๋ยวพี่พากลับห้องแป๊บนึงพี่มีงานต้องทำต่ออย่างเงี้ย
ไม่บอกว่าไปงานส่งงานเพื่อนก่อน
เออนั่นแหละก็แบบเป็นไงอ่ะเป็นใครมันก็ต้องตังหงิดปะ
เอ้า
เป็นใครมันก็ต้องดูออกสิไม่ใช่เหรอ
อ่ะรู้รู้สึกไงรู้สึกไงพอเจอเซอร์ไพรส์แล้วรู้สึกไง
ก็ตกใจว่าทำไมมากันครบเลยอะไรเงี้ยเกือบน้ำตาคลอนิดนึงเกือบร้องไห้แล้วอะไรเงี้ยแบบ
อืม ก็ตามคลิปนั่นเลยนะ
ใช่ตอนแรกก็พี่เทบอกว่าไม่มีเซอร์ไพรส์ไงก็เห็นถือเค้กก้อนมาก้อนหนึ่งสีม่วงสีที่หนูชอบด้วยนะ
อ่า
เออแล้วก็ถือมา happy birthday แล้วก็ตามคลิปว่าแหละไอ้พวกนั้นมันก็บ่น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 ตามภาษาพวกนั้น
ไม่มันไม่ควรบ่นกูควรบ่นมัน <laughs> มาก็ช้าตอนแรกไม่ตอนแรกว่าจะไปเซอร์ไพรส์ที่บึงแก่นไงแต่แม่งไอ้พวกทีมงานแม่งกว่าจะมา
อืม
กว่าจะมากันน่ะเข้าใจไหม
ก็มันเล่นกันอยู่
เออแล้วมาถึงปุ๊บเออเลยแบบว่าพากิวกลับไปวางนั่นอยู่ก่อนเพราะว่ามันเริ่มค่ำมาแล้วไง เลยก็เลยว่าเออเริ่มกลับกลับก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
นั่นแหละก็เลยแบบว่าก็ทักหาใหม่เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาถึงวะอะไรเงี้ยไปนั่นแหละก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็ประมาณนี้
เอ้ยต้องถามพี่เทหน่อยพี่เทรู้สึกไงมั่ง
รู้สึกไงก็เหมือนก็เหมือนทุกปีทำให้ด้วยใจทุกปี
แหม
แง แก้ว
<laughs> สำหรับหนูเหรอที่แบบว่าพี่เทมาเซอร์ไพรส์มันก็ก็ก็รู้สึกดีทุกปีแหละว่าเออนี่คือครั้งแต่ว่าครั้งครั้งที่สองใช่ที่
อืม ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
มีคนมาเซอร์ไพรส์ปีแรกก็เป็นพี่เทที่เป็นคนแรกที่มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยโดยที่ที่ไม่ใช่ครอบครัวนะหมายถึงแบบว่าแฟนมาเซอร์ไพรส์เนี่ยพี่เทถือว่าเป็นคนแรกที่มาแบบเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ว่าแบบมีเค้กให้ทุกปีมีของขวัญให้เล็กน้อยๆอะไรเงี้ยก็ <laughs> อะไร
อ๋ออ๋อเก๊กอยู่เก๊กอยู่
อะไรจบแล้วพอโรแมนติกกู
<laughs> อ่า
ก็นั่นแหละก็รู้สึกแบบว่าเออขอบคุณที่ทำให้วันเกิดหนูแบบเป็นวันพิเศษวันหนึ่งของทุกๆปีที่ทำให้หนูมีความสุขขอบคุณนะคะ
อืม อ๋อก็เป็นก็เหมือนทุกปีแหละเออก็ทำด้วยใจอะเนาะ
เออ
<laughs> ก็ทำด้วยใจแหละโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของช่องเรานะครับผม อ่ะงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าไปแล้วนะ บ๊ายบาย วู้